นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Road Ahead ของ Bill Gates จริงๆแล้วผมพยายามหาหนังสือ Bill Gates อยู่หลายเล่มและแน่นอนหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังสือที่ผมเชื่อว่ามันเป็นภาพวาดที่เป็นแผนที่ของอนาคตในสิ่งที่มวลมนุษยชาตินั้นกำลังเดินไป ภาพภาพหนึ่งที่เราเห็นในสมองมันกลายมาเป็นภาพแห่งความเป็นจริงในณปัจจุบันนี้รวมไปถึงมันมีจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างที่หลอมรวมให้เป็นจุดจุดเดียวกัน ในสิ่งที่ผมเล็งเห็นนั่นก็คือผมเล่นคอมมาตั้งแต่อายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบซึ่งแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้มีความชื่นชอบอะไรมากมายจนกระทั่งผมติดเกมแน่นอนว่า Windows เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆมันเป็นระบบปฏิบัติการที่ผมพยายามที่จะแก้ไขมาตลอดนั่นหมายความว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหาความรู้หรือทำอะไรก็ตามเราต้องพึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดเวลาและการที่เราพึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นคือการที่เราต้องพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีนั่นเองเทคโนโลยีนั้นมีผลรวมไปถึงสิ่งที่เรากำลังดำเนินและหยัดยืนอยู่ตอนนี้อยู่อย่างมหาศาลเลยคุณไม่สามารถหลีกเว้นหลบเลี่ยงรวมไปถึงปฏิเสธสิ่งที่เทคโนโลยีนั้นเข้ามาได้ก็เพียงเพราะว่าเทคโนโลยีนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราทุกๆคนและเทคโนโลยีนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจำเป็นจะต้องปรับตัวอยู่ร่วมกับมันแต่แล้วการที่หนังสือเล่มนี้กำลังบ่งบอกเรานั่นก็คือเทคโนโลยีนั้นกำลังจะเชฟเราทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนดัดแปลงรวมไปถึงการเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตมวลรวมของเราต่อจากนี้ไปเราทุกคนจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าเทคโนโลยีนั้นกำลังอยู่ในมือของใครบางคนและคนบางกลุ่มนั้นก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนในทิศทางให้เราอยากจะเดินได้ตลอดเวลาสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตัวตามแล้วเราก็อย่าลืมที่จะเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าความรู้มันอยู่ที่มือเราเราสามารถหาความรู้ตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาจนเราหลับไหลไปในแต่ละคืนเลยผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าอนาคตอยู่ที่จุดไหนมันจะเป็นคำถามที่ตอบได้ยากอย่างยิ่งแต่ถ้าเราพยายามที่จะเข้าใจมันอนาคตก็อยู่ไม่ไกล เมื่อเราเรียนรู้ว่าอนาคตเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอนาคตมันอยู่ตรงไหนจริงๆสิ่งหนึ่งที่ผมเล็งเห็นในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเราไม่รู้จักตัวเองซะด้วยซ้ำว่าเรานั้นคือใคร เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนคนหนึ่งรู้จักตัวเองเขาเริ่มคิดเขาเริ่มสร้างแรงกระเพื่อมด้วยการกระทำด้วยการส่งออกบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการลงมือทำการเขียนการพูดหรือการแสดงออกต่างๆนานาแน่นอนทุกวันนี้คือสิ่งที่ทุกคนกระทำลงไปในทุกๆวันนี้เรามีผลงานเรามีสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายที่ทำให้โลกนี้ดียิ่งขึ้นแต่แล้วการที่เราจะทำให้โลกนี้ดียิ่งขึ้นจริงๆแล้วมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าโลกดีชีวิตดีมันสอดคล้องกันจริงๆไหม นี่คือคำถามที่สำคัญยิ่ง จุดเริ่มต้นมักสำคัญที่สุด มันเป็นเพียงแม่บทของทุกสรรพสิ่ง เรายังต้องเรียนรู้ทุกสิ่งเพื่อต่อยอดและพัฒนาไป หากแม่บทของชีวิตเราทุกๆคนนั่นก็คือการกระทำของเราเอง จงเล็งเห็นว่าการกระทำของเรามีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อมนุษยชาติ เราทุกคนสามารถเป็นเหมือนคนเขียน เราทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้จะสร้างประสบการณ์ให้ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมได้ ขอให้เพียงเราตั้งใจมั่น รับรู้และก็เรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มต้นที่วันนี้ วันนี้สำคัญที่สุด ถ้าเกิดสมมติเราต้องการเปลี่ยนโลกจงเปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงโลก จงเรียนรู้ว่าโลกนั้นจำเป็นจะต้องมีคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงมัน แล้วคนคนนั้นต้องมีความศรัทธาและเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าสิ่งนี้จะสามารถทำได้ตลอดเวลา เทคโนโลยีเป็นเพียงแง่มุมหนึ่งของชีวิต ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อชีวิตมวลรวมของมนุษยชาติสืบไป หากว่าเราเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีมากขึ้นเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่มันเป็นส่วนประกอบของทุกๆสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นความคิดจิตใจ รวมไปถึงอารมณ์ ทุกวันนี้เราใช้เทคโนโลยีเพื่อขับเคลื่อนชื่อเสียงหน้าตาของเรา และเพื่อรายได้ของเราที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนรวมไปถึงเป็นแง่มุมและเป็นแง่คิดว่าถ้าทุกวันนี้เราพึ่งพาเทคโนโลยีเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นการหารายได้ รวมไปถึงการสร้างอัตลักษณ์ตัวตน ผมเชื่อวันหนึ่งเราจะมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอน เมื่อไหร่ก็ตามที่เทคโนโลยีนั้นสามารถสร้างความสะดวกสบาย สร้างผลประโยชน์ รวมไปถึงทำให้ชีวิตของเรามวลรวมนั้นดีขึ้น ถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งอยู่ดีเทคโนโลยีเหล่านี้หายไปจากโลกใบนี้ เราจะอยู่มันอย่างไร เราจะสามารถต่อยอดพัฒนาต่อไปได้จริงๆหรือเปล่า ผมพยายามเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้น ผมดูหนังเรื่องนึงแล้วผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้กำลังสอนผมเยอะมากนั่นก็คือ หนังที่ว่าด้วยเรื่องโลกของอนาคต แน่นอนโลกอนาคตในสิ่งที่เราวาดฝัน กับสิ่งที่มันเป็นไปอาจจะคนละมุมเลย แต่ผมก็เชื่อว่าหนังภาพยนตร์หลายๆเรื่องกำลังสะท้อนให้เราเห็นว่าในแง่มุมอันเลวร้าย หรือแง่มุมที่หนักที่สุดที่เราจะพบเจอ นั่นคือปัญหาที่เป็นภัยพิบัติต่างๆนานา ภัยของไซเบอร์เทค หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้เราไม่สามารถต่อกรกับเทคโนโลยีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถ ความชาญฉลาด ความคล่องแคล่วและว่องไว สิ่งนี้มันกลับไม่ได้มาช่วยเราอย่างเดียว แต่มันกลับมาทำลายเราด้วยเช่นกัน ผมพยายามคิดในสิ่งเลวร้ายที่สุดไว้ก่อน เพื่อให้เราปรับตัวและเปลี่ยนแปลงว่ามนุษยชาตินั้นจะอยู่รอดได้ เพียงเพราะเราปรับตัว เพียงเพราะเรามีความคิดที่เฉียบคมกว่า ตัดสินใจได้เฉียบขาดมากกว่า และนี่ความเป็นจริง ถึงแม้ว่าคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตจะมาส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ แต่มนุษย์นั้นไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ถ้าไม่ปรับตัว การปรับตัวนี้ก็เป็น skill และทักษะที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา อย่าคิดว่าเทคโนโลยีมาเราไม่จำเป็นจะต้องปรับตัว ทักษะนี้แหละที่ทำให้เราอยู่รอดในทุกๆวันนี้ และทักษะเดียวกันที่เทคโนโลยีนั้นอยู่รอด ก็คือการปรับตัวเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดสมมติสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ตามที่เสมือนว่ามีชีวิต อะไรก็ตามแต่เหล่านี้ไม่มีการปรับตัว เขาหลงลืมทักษะในการปรับตัวปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของเรานั้นย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็วและนี่คือความเป็นจริงของสิ่งมีชีวิตว่าเมื่อเราขาดการปรับตัวเมื่อเราเลิกที่จะใช้ skill เหล่านี้ในการดำรงชีวิตเรานั้นก็จะไม่ต่างกับสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้ว่าเทคโนโลยีนั้นมาช่วยเราเรานั้นก็จำเป็นต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยเช่นกันในการสอดแสวงหาความรู้ในการที่ใช้เครื่องมือในเทคโนโลยีที่พอประมาณเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะพึ่งพามันได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตเราเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวของเราเองต้องตั้งอยู่บนดุลพินิจที่พอเหมาะพอควรเรียนรู้ว่าสิ่งใดควรนำมาใช้สิ่งใดควรนำทิ้งไปและนี่คือทักษะที่จำเป็นในทุกยุคทุกสมัยสุดท้ายนี้หนังสือเล่มนี้มาเป็นเพียงการพูดถึงแง่มุมความคิดและมุมมองใหม่ๆของบุคคลหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถจะเข้าใจได้หมดถ้าเราไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกับเขาแน่นอนเมื่อเราย้อนไปยี่สิบกว่าปีหนังสือเล่มนี้ก็ยังเป็นหนังสือที่มีความคิดที่ใหม่อยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราข้ามเวลาผ่านอนาคตมาฟังจากยี่สิบปีหลังจากที่คนเขียนนั้นได้พูดออกไปเราก็ได้เล็งเห็นว่าจริงๆแล้วคนเขียนมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและสิ่งหนึ่งที่คนเขียนนั้นลืมไปนั่นก็คือผลกระทบเชิงลบในสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาทุกอย่างที่เราสร้างเป็นทวีลักษณ์ทั้งหมดทั้งสิ้นเรามีสองแง่มุมเรามีทั้งขาวและดำมีทั้งดีและแย่นี่คือชีวิตและนี่คือธรรมชาติเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงข้อนี้ไปได้เลยว่าต่อให้เราสร้างความสุขสบายมากเท่าไหร่เราก็ย่อมสร้างความลำบากนานาประการหลังจากความสบายนั้นจบสิ้นลงไป มนุษย์นั้นมีความขี้เกียจเป็นทุนมนุษย์นั้นมีความ illogical หรือว่าไม่มีสมมาตรในทางเหตุผลเท่าที่ควรเช่นกัน นั่นจะเป็นเหตุผลว่าเราไม่สามารถที่ให้มนุษย์มีความสุขสบายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องให้มนุษย์อยู่ในครรลองที่ถูกต้องอย่างเช่นการปรับตัวเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงการหาข้อมูลใหม่ๆไม่เป็นข้อมูลหรือความรู้ที่จะนำมาใช้ชีวิตได้อย่างจริงๆเมื่อเราใช้ชีวิตจริงๆแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะหรือความรู้อะไรมากมายเพียงแต่จำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลและความรู้ที่ก่อเกิดประโยชน์จริงๆและสามารถนำมาใช้ได้อย่างแท้จริงเท่านั้นเองขอให้เรียนรู้แบบนี้มากขึ้นว่าจงใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์แล้ววันหนึ่งเทคโนโลยีนี้ก็จะสามารถยั่งยืนต่อได้ท่ามกลางมนุษยชาติต่อไป อะไรที่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกรวมไปถึงหนังสือเล่มนี้บอกอะไรอาจจะไม่สำคัญเท่ากับเราคิดออกหรือเปล่าว่าวันนี้เรากำลังพบเจออะไรบ้างและนั่นแหละจะเป็นอนาคตที่เรากำลังบ่ายหน้าไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ